แจกสูตรตำกุ้งไหลบัว ไหลบัวจะอร่อยหลักๆ คือต้องทำยังไงให้ไหลบัวไม่ดำและยังกรอบ กุ้งตัวใหญ่เนื้อแน่น ทำง่ายๆเลยค่ะเมนูนี้ลองทำดูเด้อ ขั้นตอนแรกใส่กระเทียมลงในครก ตามด้วยพริกแห้ง โขลกให้พอหยาบ ใส่พริกแดงจินดา โขลกให้ละเอียดเข้ากัน ใส่น้ำตาลปี๊บ น้ำปลา น้ำมะขามเปียก น้ำปลาร้า หั่นมะนาวใส่ลงไปเลยจ้ะ หักถั่วฝักยาวแล้วใส่ลงไป มะเขือเทศนะคะ หั่นแล้วใส่ลงไป มะเขือม่วงค่ะ คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากัน เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้วใส่ไหลบัว กุ้งลวก คลุกเคล้าให้เข้ากันอีกครั้ง ขั้นตอนนี้ไม่ต้องคลุกนานนะคะ แค่พอเข้ากันสักเล็กน้อยก็จัดเสิร์ฟเลยจ้ะ เดี๋ยวไหลบัวจะดำจนเกินไป นี่ค่ะ น่าทานมาก เมนูง่ายๆทำกันค่ะ กุ้งตัวใหญ่เนื้อฉ่ำไหลบัวกรุบๆ เมนูตำๆนี่ขอให้บอกเจ๊หมูชอบมาก จดสูตรทำตามได้เลยนะ ใครสนใจสินค้าเจ๊หมูทั้งจับยวน ผัดไทยและขนมจีนหมูหิว ทัก inbox เพจหรือ add ไลน์ ID @หมูหิวมาได้เลย เจ๊หมูรับสมัครตัวแทนด้วยนะจ๊ะ